สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถ ISUZU FRR 190 แรงนะครับ ติดเครน 370 ขาสลับนะครับ 4 ปลอก ตัวนี้รถเดิมเป็นตู้บรรทุกนะครับ ผมยกตู้บรรทุกออกแล้วก็มา ทำกระบะใหม่ติดตั้งเครน นะครับ เครนเป็นเครนเก่าญี่ปุ่นนะครับ ผมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น นำมาติดตั้งรถคันนี้ใช้ในไทยเป็นคันแรกนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจ หาไว้ใช้งานนะครับ กระบะเราต่อใหม่ดีไซน์เอง เพื่อให้ สวยงามและทนทานต่อการใช้งานนะครับผม สวยพอถูกใจกับลูกค้าท่านใดบ้างหรือเปล่าครับ เต็นท์เราขายรถบรรทุกเกรด A นะครับผม สนใจรุ่นไหนก็รบกวนโทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร 0899192600 ติดต่อธนพลนะครับผม ยินดี ให้บริการทุกท่านเลยนะครับ รบกวนลูกค้าท่านใดถ้า ดูรถแล้วถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ